สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ว่างในงานทัศนศิลป์นะคะ พื้นที่ว่างในงานทัศนศิลป์เนี่ยหมายถึงบริเวณว่างที่ไม่มีอะไรปรากฏนะคะ พื้นที่ว่างในการวาดภาพมีอยู่2ลักษณะนะคะ คือบริเวณว่างรอบๆ และก็บริเวณว่างภายในภาพนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบริเวณว่างรอบๆ กับบริเวณว่างภายในเป็นอย่างไรนะคะ สมมุติว่าในพื้นที่งานของเรามีกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เราวาดรูปผลไม้รูปหนึ่งนะคะ สมมุติ วาดรูปส้มนะคะ และเราใส่ลวดลายด้านนอกบริเวณนอกนะคะ ลวดลายอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้คือยกตัวอย่าง ถ้าในภาพนี้บริเวณพื้นส้มนักเรียนเห็นว่าพื้นส้มมีลวดลายอะไรไหมคะ พื้นส้มไม่มีลวดลายอะไรปรากฏเลย อันนี้คือเรียกว่าพื้นที่ว่างนะคะ แบบนี้เรียกว่าพื้นที่ว่างภายในนะคะ ต่อไปนะคะ พื้นที่ว่างบริเวณรอบนอกนะคะ ยกตัวอย่างสมมุติมิตรวาดต้นเห็ดนะคะ ใส่ลวดลายข้างใน แบบนี้นะคะ คือการที่วาดลวดลายที่อยู่ตรงกลางหรือลวดลายข้างในนะคะ แล้วก็มีบริเวณว่างๆภายนอกไม่มีลวดลายอะไรปรากฏ อันนี้เรียกว่าพื้นที่ว่างภายนอกนะคะ ต่อมาเรามาดูกันว่าเรานำพื้นที่ว่างไปใช้ในการวาดภาพอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างสมมุติมิตรวาดภาพเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วกันนะคะ วาดภาพภูเขา นี้ มีก้อนเมฆนะคะ แบบนี้ มีถนน มิตรถามว่าภูเขานี้ และภาพรอบๆบริเวณภูเขา นักเรียนคิดว่ามีตรงไหนมีพื้นที่ว่างบ้างไหมคะ เดี๋ยวลองสังเกตดูว่า ภาพออกมาจะเป็นอย่างไร นักเรียนสังเกตภาพนี้ดูนะคะว่า มีบริเวณว่าง มากน้อยแค่ไหนคะ ถ้าเกิดในภาพของเรา ไม่มีพื้นที่ว่างเลย นักเรียนคิดว่าภาพออกมาจะเป็นอย่างไรคะ ภาพอาจจะดูแน่นเกินไปนะคะ ไม่มีพื้นที่ว่างทำให้ภาพเนี่ยดูอึดอัดนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดมิตรวาดภาพสิ่งแวดล้อมเหมือนภาพเมื่อกี้เหมือนกันนะคะ วาดภูเขา แบบนี้นะคะ มิดวาดมาแค่นี้ นักเรียนคิดว่าภาพดูเป็นยังไงคะ มีพื้นที่ว่างเยอะใช่ไหมคะ พื้นที่ว่างเยอะเกินไปก็ทำให้ภาพดูไม่สวยงามอีกนะ เพราะว่ามีพื้นที่ว่างเกินไป มีเนื้อหาน้อยเกินไป เพราะนั้นการที่นักเรียนจะนำไปใช้ในการวาดภาพเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ว่างนะคะ ควรให้ภาพมีพื้นที่ว่างพอสมควรนะคะ ไม่มากเกินไป หรือไม่มีพื้นที่ว่างเลยจะทำให้ภาพดูอึดอัด อันนี้คือมิตรอยากให้นักเรียนนำไปใช้ในการวาดภาพนะคะ เวลาบางคนส่งผลงานมา ภาพอาจจะมีพื้นที่ว่างมากเกินไป นักเรียนก็ควรจะเพิ่มเติมนะคะ แก้ไขปรับปรุงผลงานของตัวเองในงานต่อไปนะคะ อย่าให้มีพื้นที่ว่างมากเกินไป แล้วก็ไม่แน่นเกินไปนะคะ วันนี้เราจบเรื่องพื้นที่ว่างแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ